วันนี้ได้มาถึงบ้านของพวกเราเลย ก่อนเจอกันเป็น ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
ผู้รับใบอนุญาต นายดอเลาะ ดอมิ เป็นผู้จัดการ และนายมหะมุด หะซัน เป็นครูใหญ่
ของโรงเรียนนะครับเพื่อเป็นข้อมูลประกอบ ในการที่จะพิจารณา
บ้าน ตำบลพะร่อน อำเภอเมืองจังหวัดยะลา
ให้กศน2,000 เครื่อง นะครับแต่ว่าหน่วยงานต่างๆในกระทรวงนี้ก็ต่างคนต่างขอครับ
ต้น นอกจากจะจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนแล้ว โรงเรียนยังได้จัดการอบรมเพื่อยกระดับ
นะครับ สำหรับ อันนี้เป็นข้อมูลสารสนเทศโดยรวมนะครับเครือข่ายศึกษาที่เรารับผิดชอบทั้งหมด740แห่งโดยประมาณครับไปเลยครับไปเลยเนาะ ตอนปลายนั้น ผลการสอบไอเน็ตของอิสลามศึกษาตอนต้นนั้น ค่ายังติดลบอยู่นะครับ
อยู่จำนวนมาก แล้วก็คุณภาพดี ตรงนี้ได้มีการสอบถามมาไหมทางพื้นที่ได้เสนอขึ้นไปไหม
เสนอไปทาง5 จังหวัดตรงที่ทาง วางแผนได้ประสานกับกศนยะลาแล้วก็ยะลาได้รับผิดชอบกำกับ
อยากนั่งครับ
พอเพียงและการเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลพะร่อนอำเภอเมืองสำนักงานกศนจังหวัดยะลา ท่านผอ.อุดรสิทธิปทีได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์
มอบสื่อมัลติมีเดียให้แก่กศนยะลาจำนวน 5 ชุด
ขอบคุณครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา วันนี้ ถือว่าเป็น วันดี เมื่อเช้าผมเปิดปฏิทินดูเป็นวันอาทิตย์บดี
พอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลที่แต่ละแห่งได้ดำเนินการ รวมทั้ง
เป็น สัญลักษณ์ว่าศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรที่ ต่อไปครับนายบุญยงภาชโนครับกศนอำเภอกรงปีนังครับ
อุโมงค์เสร็จยัง
ถนนเสร็จแล้วใช่ไหมถนนเสร็จแล้ว
ลำดับต่อไปนะครับ ต่อไปเลยครับ
นับแล้วนะสอง สอง
นะครับ เชิญเข้าร่วม พิธีการเปิด โครงการในวันนี้นะครับก็เป็น กลุ่มแม่บ้านนะครับแล้วก็ ที่มีความสนใจ
มีบ่อ
ลำดับต่อไปนะครับนะครับ
เชิญทางกตเชิญ
เท่าไหร่20คูณ6ได้เท่าไหร่ 120 24 47 47 28จะมีความสัมพันธ์แบบบวกก็ได้ ลบก็ได้ คูณก็ได้ หารก็ได้
มองตรงกลางเลยครับท่าน สองยิ้มนะครับ1 2 3ครับ
ให้ท่านพูดถึงภารกิจที่มาในวันนี้หน่อยอะค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมงานของ สำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชนและก็ หน่วยงานกศน.จังหวัดยะลานะครับ มี การเยี่ยมโรงเรียนมุสลิม ศึกษาด้วยวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ได้ตั้งใจไว้นะครับว่าก่อนเปิดเทอมนี้ก็จะได้มาตรวจงานกันแล้วก็มาสอบถามถึงความพร้อมต่างๆในการที่จะเปิดเทอมในวันนี้นะครับบ่ายนี้ก็จะมีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาของจังหวัดยะลาด้วยนะครับ
อยากจะให้พูดถึงการนโยบายการยกระดับของที่นี่อะค่ะ
ครับก็ ผลการ วัดผลของการเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา 58 เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ทุกฝ่ายมีความดีใจกันนะครับถือว่าพอใจอันนี้ก็จากผลการสำรวจจากผู้ปกครองแล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับ มีการชี้วัดเชิงประจักษ์ก็คือ O-NET เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ในแม้ว่าจะมีการเพิ่มขึ้นโดยภาพรวมทุกช่วงชั้น แต่อย่างไรก็ตามเราดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยมีบางเขตพื้นที่แล้วก็บางรายวิชาที่ จะต้องได้รับการเข้าไปแก้ไขหรือว่าดูแลเป็นพิเศษเข้มข้นขึ้น เพื่อที่จะ ทำให้ภาพรวมของทุกรายวิชา แล้วก็ ของทุกช่วงชั้น ทั่วทั้งพื้นที่นะครับ มีการเพิ่มขึ้นทุกส่วนนะครับ อย่างวันนี้ผมก็มาดูที่ของการศึกษาเอกชนนะครับ ในเรื่องของ O-NET เนี่ยขึ้น แต่ว่า iNet ก็คือการสอบในด้านของศาสนาเนี่ยก็มีขึ้นส่วนหนึ่ง แล้วก็มีลงอยู่ส่วนหนึ่ง ผมก็ได้ฝากไว้ให้ช่วยกันไประดมความคิดว่าจะทำอย่างไรอย่างเข้มข้นในการที่จะให้ได้ ในส่วนของเรียนเอกชนเนี่ยขึ้นทั้ง สายสามัญแล้วก็ในส่วนของอิสลามศึกษาด้วย เพราะฉะนั้นจะได้ถือว่ามีคุณภาพอย่างสมบูรณ์อย่างแท้จริงนะครับ
การขยายผลของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงครับ
ครับก็มีกิจกรรมที่น่าชื่นชมเป็นเกียรติมากนะครับ ที่วันนี้กศน.จังหวัดได้ ทำพิธีถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการที่จะเปิดศูนย์เรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ เกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลพระร่อนนะครับ เป็นปฐมฤกษ์นะครับ ศูนย์นี้ก็จะทำหน้าที่ในการที่จะเป็นการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เรื่ององค์ความรู้ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนตลอดจนนักเรียนนักศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นประโยชน์ได้ เรื่องนี้ก็จะทำโดยรวมทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ ในระดับกศน.ตำบลเนี่ยก็จะเป็น หน่วยงานหลักของการที่จะทำพิธีเปิดกันในเร็วๆนี้ทั่วประเทศทำงานร่วมกับกรมน.ครับ